เนี่ยคนหล่อปีนี้เป็นปีที่
สิบเจ็ดครับ
เจ็ดครับ
ไม่แล้วของเราที่มาร่วม
ผม
ปีแรกเลยครับ
เออปีแรกครับ
แรกเลยเป็นยังไงบ้างคะได้แบบว่าติดตามอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า
อืม
คือจริงๆเคยได้ยินเคยเห็นคนหล่อขอทำดีมาแบบว่าตั้งแต่ตั้งนานแล้วครับผมแล้วก็ มีเพื่อนๆในวงการก็ไปออกเหมือนกัน แล้วก็วันนี้พอตอนแรกรู้ว่าทางสุดสัปดาห์จะให้พวกเราเป็นหนึ่งในคนหล่อขอทำดีก็ดีใจมากครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสมาร่วมทำกิจกรรมดีๆด้วยกันครับ
ครับผม
รู้สึกยังไงที่เราแบบเฮ้ยเป็นคนหล่อ
คนหล่อ
<laughs> ก็
ไม่หล่อเลย
รู้อยู่แล้วว่ามันรู้อยู่แล้ว
ปาล์มปาล์มรู้สึกไงครับปาล์มปาล์ม
ครับ
คนหล่อ
ก็รู้สึกดีใจครับที่มีคนบอกว่าพวกเราหล่อเลยครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ
เออ
ครับผม
แล้วเราเตรียมว่าแบบพอเราเป็นคนหล่อแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อเพื่อสังคม
เออ จริงๆเราเราก็รู้สึกว่าแบบว่าเรื่องทั้งเรื่องการศึกษาหรือว่าการแบบโภชนาการมันเป็นแบบพื้นฐานที่เราต้องแบบต้องการอยู่แล้วเพื่อจะแบบว่าในการดำรงชีวิตนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทางสุดสัปดาห์ชวนพวกเรามาในการแบบว่ามาช่วยขายเสื้อแล้วก็มีการประมูลเสื้อด้วยแล้วก็เอาแบบค่าเขาเรียกนะกำไรหรือว่าแบบ
เอาอะไรได้ทั้งหมด
อะไรได้ทั้งหมดอ่าใช่เพื่อมาแบบว่าสนับสนุนในทางทางนี้กับคนที่ต้องการในสิ่งสิ่งนี้จริงๆนะครับผม
ถ้าถามแบบแต่ละคนแล้วอยากทำกิจกรรมเพื่อแบบว่าส่งเสริมตรงนี้แต่ละคนอยากทำอะไรบ้าง
อ๋อ
อันนี้
อ่า
อ่ะ
เริ่มก่อน
อ่าทิก
อ่ะ
ติ๊กเกอร์
เกอร์ก่อน
ครับ
ก่อน
ก็จริงๆผม happy กับสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่แล้วครับ เพราะว่าเพราะว่า มันก็เป็น foundation ของของชีวิตของเราอะครับ แล้วผมก็อยากให้น้องๆเขาอะมีได้มีมีแต่สิ่งดีๆ ในในช่วงเวลาที่เขากำลังแบบเรียนอยู่และในการศึกษาและการแบบพัฒนาการอะไรแบบนี้ครับ ก็อยากให้เขาได้มีอะไรดีๆเยอะๆครับ
ครับ ผมว่าจริงๆจริงๆเรื่องธรรมชาติก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเหมือนเดี๋ยวนี้พอเราใช้ชีวิตกันไปเรื่อยๆครับมนุษย์ก็แบบว่าอาจจะเผลอทำลายธรรมชาติไปบ้างโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเกิดว่าเราแบบได้ลองมาแบบช่วยเหลือหรือว่าลองผ่อนหนักให้เป็นเบามันก็อาจจะทำให้แบบโลกของเราน่าอยู่ขึ้นแล้วก็แบบทำให้บรรยากาศทุกๆอย่างอากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันทุกอย่างมันดีขึ้นได้ครับผมใช่
เห็นว่ามีแบบว่าจะต้องมีเขาเรียกว่าประมูลอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมเราเตรียมยังไงบ้าง
ใช่ครับ อ่าตัวส่งประมูลเสื้อ
อืม
ประมูลเสื้อเหรอครับ
ใช่
ชวนหน่อยมาชวนชวนให้แบบว่าทุกคนมาร่วมตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากชวนทุกคนมาร่วมกันประมูลเสื้อกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทั้งรายเอ่อรายได้จากการประมูลหรือว่าการขายเสื้อในทุกอย่างจะเอาไป
ประมูลไปแล้วประมูลไปแล้ว
สมทบทุนให้กับคนที่ต้องการอะไรนะ
ประมูลไปแล้วประมูล
ประมูลไปแล้ว
อ่านึกว่ามีประมูลอีก
ไปแล้ว
อ๋อ
ประมูลไปแล้วประมูลไปแล้ว
ประมูลแล้วใช่ใช่
ไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อหนูนึกว่ามีอีกอันหนึ่ง
ก็คือ <laughs> ก็คือสิเออจะเป็นประมูลเสื้อที่เราแบบว่าเป็นเสื้อตัวนี้แต่ว่าเราวาดกัน
ไปวาดเอง วาด
ใช่
ใช่
เอง
ครับ
ครับผมก็แต่ละคนก็จะมีลายของตัวเอง
พวกเราก็คือศิลปะเกรดเอ
เกรด A
อยู่แล้วครับพี่
A บวก
เอ่อ
A
ครับ
A
บวก
A บวก
บวกครับ A
เกรด
ครับ
บวกบวก
S เลยแบบ
คนได้ไปก็คือแบบว่า
ใช่ครับประทับใจ
ใช่ครับผม
งั้นเราฝากขอบคุณคนที่มาประมูลให้กับ ตรงนี้ที่จะได้ทำบุญร่วมกับเรา
อืม
ครับ ก็
อ่า
ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับที่แบบว่าเห็นแบบว่าเห็นคุณค่าของผลงานศิลปะอันเล็กน้อยของพวกเรานะครับที่แบบว่าคือมันมันอาจจะไม่ได้พวกเราอาจจะไม่ใช่คนที่วาดรูปสวยที่สุดแต่ว่าเหมือนแบบทุกอย่างที่พวกเราทำพวกเราก็ทำด้วยใจที่แบบว่าอยากจะช่วยเหลือ อยากจะทำความดี อยากจะแบบ spread love ออกไปให้กับแบบทุกๆคน แล้วก็ทุกๆอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับไงก็ขอขอบคุณมากๆที่แบบว่ามาช่วยเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ
เย
ครับ
้
กลุ่มศิลปะฝั่งนู้นนะคะกิตตีนและเพจะเป็นยังไงบ้างคะในส่วนที่แบบว่าเราได้ถ่ายทอดความสามารถ
ครับ
ทางศิลปะออกมา
ศิลปะเหรอครับ ไม่ได้มีความสามารถด้านศิลปะ <laughs> แต่แค่แต่แค่จริงๆผมว่าทุกคนมีศิลปะในหัวใจอยู่แล้ว ไม่ว่าใครวาดอะไรออกมา ผมว่ามันคือศิลปะครับ ศิลปะมันไม่มีผิดมีถูกครับผมก็ ขอบคุณที่ทุกคนมาร่วมสมทบทุนกันเรื่องอ่าการประมูลครับผม แล้วก็เราจะนำรายได้เนี้ยไปสมทบทุนแล้วก็เอาไปทำความดี ส่งต่อความรักให้ทุกคนนะครับผมได้รักกัน แล้วก็รอดูโปรเจกต์ที่เรากำลังจะไปทำกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง น้องๆจะเป็นยังไงบ้างครับผม
อ่ะฝากผลงานของพวกเรากันหน่อยดีกว่า ตอนนี้กำลังมีอะไรยังไงกันบ้าง
ครับผมก็ตอนนี้อันนี้ซิงเกิลล่าสุดของพวกเราก่อนแล้วกันครับผมเพลงคนใกล้ที่คิดไกลครับผมฝาก To Post ก็ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยครับ สามารถดูได้ที่ YouTube G'NEST underscore official ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีไปเล่นที่ประเทศญี่ปุ่นครับผม เป็น Japanese เป็นเป็น T-pop Showcase ที่ชินจูกุโตเกียวครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมครับผม
ครับแล้วก็ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ ก็พวกเราก็มีงานที่แบบในวันสงกรานต์หลายวันเลยครับยังไงก็ฝากทุกคนมาเชียร์พวกเราด้วยครับ แล้วก็มาสนุกด้วยกันวันสงกรานต์ครับ happy ครับ
ทิกเกอร์
อ๋อครับ จริงๆ ผมไม่ได้มีผลงาน <laughs> ใหม่แต่ก็ฝาก Stand by แล้วกันนะครับ ฝาก Stand by ทุกคนสามารถไปติดตามแล้วก็ฟังเพลงและดู เอ็ม วี ได้ที่ช่อง YouTube G'NEST underscore official เช่นกันครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ